ฮะ เอาจัดไปแซกจัดจัด มาที่แลนด์ เอา เอาหูนี้ก็เอา หนุ่มหมัดเมาอะ ช่วยน้องดิแซกมันขยันอยู่แล้ว เอาเขาเอา แงะกล้องเลยเอา กล้องเด้อ เดี๋ยวเว้ยสูงนะ เป็นเหวนะสระนะ เอา เอาเข้า บ้ายุไอ้เนี่ย อืม เอาดมดมดมแล้วก็ดึงดึงแล้วก็ดมเอา มันมีอะไรดูสิมีอะไรไอเอา มาทำไมดูสิมาดูนี่ก็ ไม่ชอบย้ายรูเฮ้ย ไม่เหนื่อยมั้งเหรอฮะ ฮะ เหนื่อยหอบแล้วสิ หอบแล้วสิว่าหอบแล้วสิ หอบแล้วเหรอ หอบแล้วเหรอ หอบแล้วสิ